จะมาทำงานอยากจะหาเงินอยากจะปลดหนี้อยากจะมามีชีวิตสบายนู่นนี่นั่นทุกคนอยากจะบอกว่าเวลาดูคนนะคะ ให้ดูตอนเขาหานะอย่าดูตอนเขามี สวัสดีค่ะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะมันก็อาจจะดูมืดๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าแสงที่ห้องเป้มันไม่พอค่ะแล้วก็พยายามปรับสีกล้องแล้วมันได้เท่านี้จริงๆนะคะโอเคสำหรับวันนี้เป็นการกักตัววันที่2ของเป้นะก็ไม่รู้จะทำอะไรค่ะทุกคนก็เดินไปเดินมาไม่กินแล้วก็นอนไม่นอนแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะทุกคนเพราะว่ามันไม่มีอะไรทำเลยแล้วห้องเป้เนี่ยมันเป็นห้องที่ ขนาดเล็กมากๆแล้วก็ตอนนี้เป้กำลังทยอยเก็บของเข้าลังเข้ากล่องอยู่นะคะเพราะว่าอีกประมาณ10 วันเนี่ยเป้จะต้องย้ายไปอยู่บ้านใหม่แล้วแล้วก็พื้นที่มันก็ไม่มีให้เป้เดินแล้วเช่นกันนะคะทุกคน วันนี้ค่ะเป้นั่งว่างๆก็เลยอยากจะมาอัดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของการมาใช้ชีวิตในต่างประเทศให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะคะอย่างที่ใครก็ทราบเนาะว่าเป้ใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศเยอรมันค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเป้อยากจะมายกตัวอย่างข้อดีแล้วก็ข้อเสียของการมาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศเยอรมันให้กับทุกๆคนได้ฟังนะคะวันนี้เป็นหัวข้อที่ว่าเฮ้ยเราคิดเองนะตัวเป้เนี่ยมีความรู้สึกเองคิดเองว่ามันดีมันไม่ดียังไงแบบไหนซึ่งจะเป็นข้อดีข้อเสียเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะโอเคค่ะวันนี้เป้อยากจะมาพูดถึงข้อดีให้ทุกๆคนได้ฟังก่อนนะคะว่าการที่เรามาใช้ชีวิตในต่างประเทศหรือว่าในประเทศเยอรมันเนี่ยมันมีข้อดียังไงนะข้อแรกเลยค่ะทุกคนก็น่าจะเป็นเรื่องของค่าเงินนะคะประเทศเยอรมันเนี่ยเขาใช้เงินสกุลยูโรค่ะทุกคน1ยูโรตอนนี้เท่ากับ 35-36 บาทไทยนะซึ่งแน่นอนค่ะในกรณีที่เราทำงานมีเงินเดือนหรือว่ามีรายรับอะไรก็แล้วแต่เข้ามาเนี่ยคือเงินเนี่ยมันจะเป็น 35-36 เท่าของเงินไทยไงทุกคนเนี่ยมันเป็นข้อดีมากๆเลยนะอย่างสมมติว่าเรารับเงินเดือนที่นี่สมมติเรารับเงินเดือนสักประมาณ500ยูโรสมมติอันนี้เป็นเรื่องสมมตินะทุกคน500ยูโรก็5 35มันก็ได้ประมาณหมื่นกว่าเกือบ 20,000 อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป้ก็มองว่าเฮ้ยเวลาเรากลับไปเมืองไทยแต่ละครั้งเนี่ยมันก็เป็นเงินจำนวนเยอะหรือว่าเราทำงานที่นี่ แล้วส่งไปที่เมืองไทยเนี่ยมันก็เป็นยอดที่ยังแบบยังเยอะอยู่ถ้าเปรียบเทียบกับการทำงานของที่ประเทศไทยนะทุกคนค่ะเราฟังข้อแรกกันจบไปแล้วนะคะต่อไปเรามาฟังข้อที่2กันเลยดีกว่าค่ะนั่นก็คือเรื่องของสวัสดิการนะคะสวัสดิการของที่ประเทศเยอรมันเนี่ยค่อนข้างที่จะดีถึงดีมากๆเลยทีเดียวนะทุกคนอย่างเช่นเรื่องของการที่เราแต่งงานอยู่ที่นี่แล้วก็มีลูกอยู่ที่นี่ค่ะคือการที่เรามีลูกอยู่ที่ประเทศเยอรมันนะเป้อยากจะบอกว่า เด็กๆเนี่ยเขาจะมีเงินลูกด้วยนะสวัสดิการพวกนี้คือเอาจริงๆตัวเป้ยังไม่เคยมีลูกเป้ก็เลยยังจะบอกรายละเอียดได้ไม่ ครบถ้วนหรือว่าชัดเจนมากเท่าไหร่แต่ว่าเท่าที่เป้รู้เนี่ยคือใครที่มีลูกอยู่ที่เนี่ยค่ะคือเด็กๆเนี่ยจะมีเงินเดือนของเด็กภาษาง่ายๆนะแล้วก็เด็กๆเนี่ยไปโรงเรียนเนี่ยก็คือจะไปเรียนฟรีค่ะทุกคนเรียนฟรีจนถึงอายุ18มั้งถ้าเป้จำไม่ผิดนะ ก็จะประมาณนี้ค่ะแล้วก็สวัสดิการเรื่องคนแก่เงินคนพิการแล้วก็ในส่วนของเรื่องการรักษาพยาบาลพวกนี้ก็คือสวัสดิการเขาดีมากๆเลยค่ะการรักษาพยาบาลเนี่ยเวลาเราเจ็บป่วยหรือว่าเราเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยไปหาหมอคือเราจะ ไปตรวจรักษาฟรีนะในเรื่องของยานี่อาจจะต้องจ่ายเองนิดๆหน่อยๆนะทุกคนแต่ว่าการตรวจหรือว่าการไปหาหมอไม่ว่าการจะไปเช็คร่างกายปกติหรือว่าจะไปตรวจภายในหรือว่าจะไปตรวจอะไรก็แล้วแต่ไปหาหมอฟันอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างฟรีหมดนะแต่ว่าในส่วนของหมอฟันเนี่ยมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของถ้าเราต้องฉีดยาถ้าเราไปทำฟันหรือว่าไปดัดฟันอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในส่วนตรงนั้นเพิ่มเติมเข้ามาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ รวมๆแล้วมันก็ยังสวัสดิการเขายังโอเคอยู่อะทุกคนข้อดีของประเทศเยอรมันข้อที่3นะทุกคนก็คือเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อยของประเทศเขานะเพื่อนๆคะอยากจะบอกว่าประเทศเยอรมันเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะมีระเบียบเรียบร้อยเลยทีเดียวนะอย่างเช่นเรื่องของในครัวเรือนอย่างเงี้ย ขยะเนี่ยเขาก็จะมีแยกขยะเลยนะทุกคนคือบ้านเราเนี่ยก็จะรวมเป็นถุงเดียวแล้วก็ทิ้งขยะเดียวแล้วก็หรือว่าอาจจะมีถังแยกจริงแต่เราคือโดยนิสัยคนไทยก็จะไม่ทำไงรวมแล้วก็ทิ้งไปเลยทีเดียวเนาะแต่ว่าที่ประเทศเยอรมันเนี่ยค่ะเวลาเราทิ้งขยะอะค่ะเขาก็จะมีถังแยกนะไม่ว่าจะเป็นขยะกระดาษพลาสติกขยะในครัวเรือนหรือว่าขยะ BO อะไรพวกนี้คือทุกอย่างจะแยกหมดเลยนะพอเราแยกขยะเสร็จแล้วค่ะเขาก็จะมีรถมาเก็บเป็นรอบๆอย่างอาทิตย์นี้มันจะมีรถ ขยะกระดาษมาเก็บอาทิตย์นี้มันก็จะมีขยะเปียกมาเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเอาไปทิ้งในที่ของเขาแล้วค่ะทุกคนอย่างเช่นเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อยการที่เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เป้บอกไปในคลิปวิดีโอที่แล้วแล้วนะว่าเฮ้ยเวลาเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ว่ารถเข็นนะคะเขาจะจอดเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยแตกต่างจากที่บ้านเรามากตรงที่ว่าเฮ้ยบ้านเราเนี่ยคือใช้เสร็จจอดตรงไหนก็จอดตรงนั้นแต่ที่นี่ไม่ค่ะทุกคนไปหยิบมาจากตรงไหนก็คือจะต้องเอาไปเก็บตรงนั้นค่ะแล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของการใช้รถใช้ถนนอย่างเงี้ยค่ะเป้อยากจะบอกว่าคนเราที่มีรถหรือว่าใช้รถที่ประเทศเยอรมันนะทุกคนคือ ถ้าเราดื่มเนี่ยจะน้อยคนมากมากที่จะดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ขับรถนะกฎหมายของประเทศเยอรมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนะแล้วก็ใบขับขี่เนี่ยค่อนข้างที่จะราคาแพงมากๆราคาแพงเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเราไปซื้อมานะแต่ว่าการทำใบขับขี่เนี่ยค่อนข้างที่จะค่าใช้จ่ายสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาให้มาคือเขาให้เราหลายปีจริงแต่ว่าถ้าเราโดนยึดไปอย่างเงี้ยคือกว่าเราจะได้กลับคืนมามันค่อนข้างยากค่ะ แล้วก็ในส่วนของถนนนะทุกคนเขาจะมีทางม้าลายใช่ไหมบ้านเราก็มีใช่แต่ว่าเวลาคนข้ามถนนเนี่ยค่ะทางประเทศเยอรมันนะ ถ้าในจุดของเป็นทางม้าลายเนี่ยคือรถเนี่ยค่ะจะต้องหยุดหรือว่าชะลอคือจะต้องหยุดให้คนข้ามอ่ะคือมันจะแตกต่างจากบ้านเราตรงที่ว่าเฮ้ยบ้านเราทางม้าลายมีจริงแต่ว่าก็ไม่ได้สนใจไงว่าใครจะข้ามหรือไม่ข้ามคนต้องดูรถค่ะบ้านเราแต่ที่ประเทศเยอรมันเนี่ยคือรถต้องดูคนนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆเนาะตอนนี้เป็นนึกไม่ออกนะก็นึกออกเท่านี้ยกตัวอย่างเท่านี้นะถ้าเกิดว่ายกตัวอย่างเยอะมากไปกว่านี้มันก็จะคลิปวิดีโอมันก็จะยืดยาวไปหน่อยข้อที่4นะที่เป้มองว่าเป็นข้อดีของทางประเทศเยอรมันนั่นก็คือเรื่องของสิทธิเสรีภาพหรือว่าความเท่าเทียมกันค่ะประเทศเยอรมันเนี่ยคืออยากจะบอกว่าเฮ้ยทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันหมดนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรพวกนี้คือจะไม่มีข้อแตกต่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหรือว่าคนทำงานค่ะอย่างที่เป้บอกไปนะว่าเป้ทำงานตำแหน่งทำความสะอาดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบมีมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีขั้นบันไดหรือว่ามันก็ไม่ได้แบบมีมานั่งดูถูกกันมาตรฐานของการทำงานของเขาเนี่ยค่ะคือสตาร์ทขั้นต่ำเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเขาจ่ายเป็นชั่วโมงเขาจะตั้งมาเลยว่าเฮ้ยชั่วโมงเท่านี้ก็มาตรฐานเท่ากันหมดนอกจากว่าคนที่เขาเรียนสูงมาหรือว่าเรียนตามสายงานนั้นมาจริงๆเขาก็จะได้เงินเดือนที่สูงกว่านั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะโอเคค่ะหลักๆข้อดีที่เป้นึกออกนะตอนนี้นะก็จะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของข้อเสียกันบ้างดีกว่าค่ะว่าการที่เรามาใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยมันมีข้อเสียยังไงเนาะข้อเสียข้อแรกนะคะที่เป้อยากจะบอกนะทุกคนก็คือเรื่องของการสื่อสารส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้ภาษาเยอรมันในการสื่อสารซึ่งนั่นก็หมายความว่าการสื่อสารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะทุกคนเพราะว่าถ้าเราสื่อสารกับคนอื่นไม่ได้การใช้ชีวิตของเรามันก็จะยากมากขึ้นนะใครที่อยากจะมาใช้ชีวิตในต่างประเทศหรือว่าในประเทศเยอรมันเนี่ยคือหลักๆแล้วเราจะต้องเป็นภาษาของเขาบ้างหรือว่าเรียนรู้ภาษาของเขาบ้างไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อที่จะให้เราสามารถเอาตัวรอดในแต่ละวันได้ในส่วนของข้อเสียข้อที่2ค่ะการใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศเยอรมันหรือว่าต่างประเทศนั่นก็คือเรื่องของ การกินหรือว่าการใช้ชีวิตการเป็นอยู่อย่างเช่น ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะทุกคนที่ประเทศเยอรมันเนี่ยคือเขาเปิดทำการหรือว่าทุกอย่างเนี่ยจะเปิดเนี่ยก็คือตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เสร็จแล้ววันอาทิตย์อะทุกคนทุกสิ่งอย่างปิดหมดจ้าคือน้อยซูเปอร์มาร์เก็ตมากๆที่จะเปิดนะหรือว่าถ้าจะเปิดจริงๆก็จะต้องอยู่ในใจกลางเมืองอะไรอย่างนี้อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยเราหิวตอนไหนเราก็เดินออกไปเซเว่นเปิด24ชั่วโมงไงทุกคนก๋วยเตี๋ยวโต้รุ่งมีตลอดหรือว่าร้านข้าวร้านอาหารคืออยากจะไปกินตอนไหนก็ไปกินได้เลยคือง่ายไงใช้ชีวิตง่ายๆแต่ อยู่ที่ประเทศเยอรมันน่ะมันไม่ได้ไงทุกคนพอหลัง2 ทุ่มเนี่ยซูเปอร์มาร์เก็ตก็ปิดหมดแล้วแล้วมันก็หากินไม่ได้แล้วนี่ก็คือข้อเสียอีกข้อหนึ่งนะสำหรับคนไทยในต่างแดนนะแล้วเวลาเราจะกินอะไรอย่างที่เป็นอาหารไทยๆอะไรอย่างเงี้ยราคาของมันค่อนข้างที่จะสูงค่ะทุกคนราคาผักราคาสินค้าอะไรพวกทุกอย่างอ่ะมันค่อนข้างที่จะแพงแล้วก็ในส่วนค่าครองชีพอะทุกคนค่าครองชีพที่ประเทศเยอรมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะคือค่าเงินของเขาเนี่ย เยอะจริงนะแต่ว่าค่าครองชีพของเขาก็สูงมากเช่นกัน อย่างเช่นค่ะทุกคนเวลาเรามีงานทำใช่ปะสมมติเงินเดือนเราได้500อย่างเงี้ยเขาก็จะหักค่านู่นนี่นั่นของเราไม่ว่าจะเป็นค่าประกันค่า อะไรหลายๆอย่างค่าภาษีอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะรับจริงๆอยู่ไม่ถึง300ก็ได้อะไรประมาณเนี้ยอันนี้มันเป็นเรื่องของการยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะสุดท้ายเลยข้อเสียสำหรับเป้นะที่เราจะต้องมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศหรือว่าประเทศเยอรมันเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราจะต้องปรับตัวค่ะทุกคนการปรับตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวเข้ากับคนอากาศหรือสิ่งแวดล้อมทุกอย่างอ่ะคือเราต้องปรับตัวใหม่ทั้งหมดเลยนะอย่างเช่นอากาศค่ะทุกคนบ้านเราเป็นเมืองร้อนที่นี่เป็นเมืองหนาวอย่างเงี้ยคืออากาศมันก็นะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงยิ่งช่วงไหนที่เป็น ฤดูหิมะหรือว่าฤดูหนาวด้วยมันก็จะหนาวมากๆเลย แล้วการใช้ชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากมากเลยหิมะมันก็เยอะเนาะอากาศมันก็หนาวแล้วเราคนไทยมันไม่ชินไงทุกคนเราก็จะต้องปรับตัวในส่วนตรงนี้นะคะ แล้วก็ปรับตัวในเรื่องของการสื่อสารการเป็นอยู่อย่างที่เป้บอกไปตะกี้เนี่ยค่ะในเรื่องของอาหารการกินเนาะบ้านเราเนี่ยมันสะดวกสบายไงอยากกินอะไรเราก็เดินออกไปซื้อกินก็จบใช่ปะแต่ที่เนี่ยเราจะต้องปรับตัวอีกเยอะมากๆเลยค่ะเราจะต้องหัดทำเองนะทุกคนซึ่งการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศส่วนใหญ่เขาจะทำกับข้าวกินเองเพราะว่ามันไม่มีสำเร็จขายนี่หรือว่ามันมีขายหรือว่าร้านอาหารขายจริงแต่ราคามันก็ค่อนข้างที่จะสูงมากๆนานๆไปกินทีมันก็โอเคไงแต่ถ้าเกิดว่าเราไปกินบ่อยๆมันก็จะไม่มีตังค์นะทุกคนก็จะประมาณนี้ค่ะข้อดีข้อเสียที่เป้แยกออกมาหรือว่าที่เป้ เอามาพูดให้ฟังนะมันอาจจะเป็นแค่ส่วนยิบย่อยนะที่เป้เอามาพูดให้ฟังแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเรามาอยู่จริงๆเนี่ยคือถ้าเราปรับตัวได้อะไรได้ทุกอย่างมันก็ดีนะอย่างตัวเป้อย่างเงี้ยค่ะคือถ้าให้เป้เปรียบเทียบหรือว่าการใช้ชีวิตตอนนี้เป้ชอบอยู่ที่ประเทศเยอรมันมากกว่าประเทศไทยเพราะว่าหลายๆอย่างมันดีกว่าโดยเฉพาะเรื่องการทำงานแล้วก็เรื่องเงินนะทุกคนก็จะประมาณนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะทุกคนวันนี้เป้ก็มาพูดให้ฟังหรือว่ามาแชร์ให้ฟังนะว่าเฮ้ยการที่เราอยากจะมาอยู่ที่ประเทศเยอรมันหรือว่าอยากจะมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยเรามีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้างเราจะต้องปรับตัวอะไรยังไงแบบไหนเราจะต้องเตรียมพร้อมอะไรยังไงบ้างทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทุกคนอยู่ที่ไหนเนี่ยมันก็ดีหมดแหละมันอยู่ที่ตัวเรา ว่าเราจะทำดีได้แค่ไหนหรือว่าเราจะปรับตัวได้แค่ไหนอย่างคนที่เขามาอยู่ต่างประเทศเนี่ยที่เขามีกินที่เขามีใช้คือเขาก็จะต้องทำงานหนักมากเช่นกันค่ะทุกคนเขาจะต้องแบบต่อสู้แล้วก็ดิ้นรนมากเช่นกันนะถึงจะเอาตัวรอดเป้ยอมรับเลยนะคนที่มาอยู่ต่างประเทศได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนในโลกใบนี้นะทุกคนคนพวกนี้เก่งค่ะตัวเป้เองก็เก่งเพราะว่าหนึ่งมันไม่ใช่ประเทศบ้านเราภาษาไม่ใช่ภาษาเราการใช้ชีวิตมันแตกต่างจากบ้านเรามากๆเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนปรับตัวให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเท่านั้นเองนะอยากจะบอกหรือว่าอยากจะฝากกับทุกๆคนไว้แบบนี้เนาะแล้วก็คนที่อยากที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะคะเขียนมาถามเป้เยอะมากๆเลยว่าเฮ้ยอยากจะมาทำงานอยากจะหาเงินอยากจะปลดหนี้อยากจะมามีชีวิตสบายนู่นนี่นั่นทุกคนอยากจะบอกว่าเวลาดูคนนะคะ ให้ดูตอนเขาหานะอย่าดูตอนเขามีเพราะว่ากว่าเขาจะมีวันนี้ได้นี่มันก็สุดยอดแล้วจริงๆค่ะเขาก็ต้องลำบากมาเหมือนกันแล้วก็เขาจะต้องดิ้นรนมากๆเช่นกันนะคะส่วนคนที่ได้มาอยู่ต่างประเทศแล้วนะอยากจะบอกว่าเฮ้ยถ้าเราเจอปัญหาหรือว่าเราแบบไม่โอเคตรงไหนเนี่ยให้พยายามให้อดทนค่ะทุกคนคนที่อยากมาอยู่แบบเราก็มีเยอะเนาะเรามาอยู่ตรงนี้เรามีโอกาสแล้วเราก็พยายามหรือว่าเราก็ต้องต่อสู้ต่อไปนะอย่าคิดอยากกลับไปในสิ่งที่เราเคยผ่านมา คนเรามันจะต้องเดินหน้าค่ะแล้วก็มันจะต้องเดินหน้าให้ดีขึ้นด้วยนะทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นนะทุกคนก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะตอนนี้อากาศเย็นก็ทำตัวหรือว่าทำร่างกายให้มันอุ่นๆนะพยายามออกกำลังกายบ้างถ้าเป็นไปได้นะคะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอหน้าเป้จะมาทำอะไรเพื่อนๆดูเนี่ยก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะคลิปวิดีโอนี้ค่ะถ้าใครชอบนะหรือว่าถูกใจอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปวิดีโอใหม่ๆให้กับทุกๆคนได้ดูกันต่อไปเรื่อยๆค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป้จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ